หัวมันแดงแดงเหลืองๆนี่ เฮ็ดคนใหญ่
อืม ครับ
เออ
ยายยายฝันว่าได้ถ้าฝันว่าได้เก็บเห็ดนี่เลขคุณยายนี่จะออกเลยเด้เนาะ
เออ
อันงวดนั้นก็ออกเลขอายุคุณยายได้เก้าศูนย์
เออ
ฝันว่าได้เก็บเก็บเห็ดคือกันงวดนั้น
อันนั้นเจ๊เพชรเฮ็ดคนน้อยอันนั้น
ครับอืมแต่ก็เป็นเห็ดเหมือนกันเนาะยายเนาะ
เออ เฮ็ดแล้วมันเฮ็ดคนน้อยตีนมันน้อย
ครับ
อืม
ครับ
ฝันมันน่ะ
มื้อนั้นก็เลขเข้าเนาะ คุณยายฝันว่าได้
เออ
เอออ่ะ
เก็บเห็ดไปขายห้าสิบบาท
อันนี้ก็มาฝันเจ็บเพชรอย่างว่าเฮ็ดคนใหญ่อันนี้
อืมไม่ใช่เลขจะเข้าเลยแล้วว่ายาย
เขาเหรอวะเป็นฝันอย่างนี้ก็ฝันคือกันนะ
เออคือจังหวัดก่อนนี่ฝันว่าได้กินส้มโอมีแต่เรื่องดีๆน่ะ
เออ
มีแต่เรื่องได้กินได้อยู่ก็เลยถูกเก้าสาม
เออ เออ
อืม
อันนี้ก็มาฝันไหนเก็บเพชรก็จะเอาไปแกงผลพักก่อนละสองดอก
ครับ อืม ครับ
บอกไอ้ตีไอ้ตีมันก็เลยเขาดอก
อ๋อครับ
ด่ามันเลยมันก็เลยเขาดอกไปอีก
ครับ แล้วที่นี่ไอ
เออ
เอฟ ซี นะเขาถามมาว่าอายุของตาพลน่ะยายได้ถามหรือยัง
ยังเลยอายุตะพนจักอายุเท่าไร
อ๋อ
อ๋อ เลาเสียไปโดนแล้วแม่นบ่ค่ะ
กินเสียไปนานเลย
อ๋อที่ยายฝันเห็นตาพลนี่ตั้งแต่ตองวดเนาะ
ค่ะ
เออ
ฝันว่าวันก่อน
วันนี้ไปเกี่ยวข้าวตะพน
อืมตาพลนี่เป็นคนจ้างยายไปเกี่ยวข้าว
เออตะพนจามเกี่ยวข้าว
ครับ อืมก็เดี๋ยวค่อยค่อยไปถามวันหลังก็ได้เนาะยายเนาะ
คน เออค่อยถามตะพนทีหลังก็ได้
ครับถามอายุตาพลตอนที่แกเสียอย่างงี้น่ะ
เออ เออที่นี่ก็อาจารย์ท่านบอกมาเช้านี่
อ๋อครับบอกว่าไง
บอกว่าสองห้า
สองห้า
เออ
อืมครับ
ท่านบอกว่าสองห้าพอดีมันก็ไล่ๆกันใกล้เจ็บเพชรได้สองดอก
ครับ อืม
ค่ะ
เออ
ครับมันมันคล้ายๆกันนี่ยาย
มันคล้ายๆคือกันเลย
ครับ
เออ
เก็บเห็ดเก็บเห็ดกับห้าอย่างงี้นี่ยาย
เฮ็ดก็ห้าเอ๊ะเฮ็ดก็ห้าเฮ็ดก็หกนี่แหละแต่สองดอกสองห้าสองหกเป็นเอง
ค่ะ
อ๋อมาตรงกันก็เรียกอาจารย์พอดีเลย
เออ
มื้อวานเพิ่นว่าจั่งใดเกาะค่ะ
อ๋อ
เพิ่นบอกเป็นปริศนาน่ะค่ะ ตัวเดียวกันเลย
อันนั้นท่านบอกปริศนามันแน่นอนดอก
ครับ
ค่ะ
เออ
แต่ท่านบอกปริศนาท่านบอกว่าอืมเทศมาถึงวันที่ยี่สิบห้า
เออ เออที่มันวันที่ห้า
อ๋อแต่เมื่อเช้านี่ท่านบอกว่าสองห้าเลย
เออท่านบอกว่าสองห้า
อ๋อครับแล้วประกอบก็ยายฝันเมื่อคืนด่า
เออเก็บเพชรได้สองดอก
เออสองดอก
อืม ค่ะ
เออ
ยายเก็บเห็ดได้สองดอกเนี่ย
เออได้สองดอกเพชรคนใหญ่ได้สองดอก
ดอก เออเฮ็ดก็ห้า
เออเอฟ
สองดอกก็ห้าสองสองห้า
ซีว่า เห็ดห้า
เออ
เอฟ ซี ว่า <chuckles>
เออโอ้ตรงกันก็เลขอาจารย์เลย
เออ
แต่ว่าสิมีเพิ่มอีกอยู่แม่นบ่ค่ะคุณยายเนาะ เพราะว่าเราได้มาแค่หางเดียวก็ฝากติดตามทุกๆคลิปนำเนาะ
เออ
เออ
ติดตามทางช่องที่กำลังไลฟ์สดนะคะ
ครับ
เพราะว่าสิตามให้จนโค้งสุดท้าย เพราะว่าปู่ให้มาทีละตัวนะคะ
ครับ
ก็ฝากติดตามทุกๆคลิปด้วยนะคะบ่แม่นว่ามีแค่นี้เนาะ
ครับ
เดี๋ยวเพิ่นสิให้มาอีกสามตัวเราก็บ่ทันได้นะคะ
เออแต่ท่านบอกสองห้ามาก่อนเนาะยายเนาะ
เออ
สองห้าแต่ยายฝันว่า
จ้ะ
เก็บเพชรไปสองดอก
เก็บเห็ด เออ
เฮ็ดคนใหญ่ไอ้สองดอก
ครับโอ้ยายฝันดีเนาะ
เออ
แม่น ฝันดี
เออ
อ้าว งวดนั้นเพิ่นฝันว่าได้ไปเก็บเห็ดเอามาขาย
อืม
เลขคุณยายก็เข้าตรงตรงเลย
ครับ
เข้าอายุคุณยายช่วงนั้น
อืม
อันนี้ฝันไม่ได้ขายดอกสองดอกจะเอามาปลูกปลูก
อ๋อ
ครับ
ผักกินอะไร
อืมแต่ว่ายายฝันเกี่ยวกับเห็ดเกี่ยวกับอะไรนี่มันออกเลขยายเลยเนาะ
เออ
แม่น
เออ
ค่ะ
รอบก่อนยายฝันว่าได้เก็บเห็ดเองแต่ว่าออกเก้าศูนย์อายุยายตรงๆเลยนะ
เออ
ออกเลขยายตรงๆเลยเก้าศูนย์โอ้ไม่ใช่มันจอกไอ้สองห้าเนี่ยในยายเลขอาจารย์เนี่ย
เอออย่างว่านี่แหละมันก็จะออกไอ้สองห้านี่แหละ
อืม
เขาฝันอย่างนี้ฝันในเจ๊เพชรไอ้สองดอก
อืมฝันดีจน
เฮ็ดคนใหญ่
เห็ดโคนใหญ่ด้วย
เออเฮ็ดคนใหญ่ตีนใหญ่ขาวหัวเลย
อืม
ไอ้หัวมันจุ่มๆแดงๆเห็นแล้วก็คลำคลำไอ้เตะมันได้หลายหัวหลายสามสี่ดอก
อืม
ไอ้เองก็ได้เตะไอ้หางมาเก็บเพชรสวนกูนี่
ครับ
เอางัวมาเลี้ยงด้วยวะไอ้เตะมันก็เลยพอหรอก
ครับ
จักมันเคยมาบ้านมาช่องไอ้เจ้าที่ไปฟันเห็นไอ้
ครับยายก็เลยมานั่งตีนี่
เออเลยมันก็เลยตีเอาเอ๊ะเจ๊เพชรสองดอกมันจะออกสองห้าสองหกก็ว่า
มันก็เลย ครับ อืมอาจารย์ก็มาบอกพอดีทีนี้
ค่ะ
เอออาจารย์เลยบอกมาช้าเอาอีกสองห้าเออนี่ตีตีเอาไปตีเอาไป
ครับ อืม สองห้าไอ้งามเฮ็ดก็ห้าสองดอกก็สองเนาะยายเนาะ
เออ
ไม่ต้องต้องตีอะไรให้มันยากเนาะยายเนาะ
เออตีให้ยากอ่ะ
ครับสองห้าฝันว่าได้เก็บเฮ็ด
เออ
ห้าสองตัวเดียวกันเลย
สองห้าห้าสอง
อืมตัวเดียวกันเลยไม่ต้องเลขจะได้ไม่ต้องหลายเนาะยายเนาะ
เออ
ฝันคล้ายๆกันฝันเลขตัวเดียวกันกับอาจารย์บอกอืมแล้วก็ศูนย์เก้าสี่นั่นยายที่ว่าฝันว่าตะพนจ้างไปเกี่ยวเขาเนี่ยเนาะ
อืม จ้างไปเกี่ยวเขาอันนั้นเขาจะพุ่นจ้างไปเกี่ยวเขา
ครับเขานี่เหลืองเลยเนี่ยยาย
เออเขาทุบสินส่งไปเรื่องอารำเออเรื่องอารำสินส่งเขาหน่วยด้วยงามงามเขา
เหลืองอลำเลยเนี่ย โอ้ เขาหน่วยงามเนี่ย
เออหน่วยงาม
ดูว่า
ค่ะ
ฝันไม่ดีที่ดี
อืม
เออ
เอฟ ซี ก็ถามว่าคุณยายอายุจักปีค่ะ
อายุเก้าสิบ
ยายอายุเก้าสิบ
เก้าหกเดือน
เก้าสิบก็หกเดือน
เออ
โอ้ใกล้จะเก้าสิบเอ็ดแล้ว
ก็อยู่อีกหกเดือนกับเก้าสิบเอ็ด
อ๋อ
หกเดือนกับเก้าสิบเอ็ด
อ๋อครับอืมแต่ว่าอาจารย์บอกแค่ตัวเดียวนะยาย
บอกแค่ตัวเดียว
อืมครับ
อันนี้บอกยาวหรอก
ครับให้ให้
เออ
เอฟ ซี ไปหยิบจับลอตเตอรี่ไปก่อนก็ได้เนาะยายเนาะ
เออ
สองห้าห้าสองนี่
เออ
เดี๋ยวตรงก็เลขความฝันคุณยายด้วยนะ เกี่ยวเข่าเก้าศูนย์คุณยายตีเป็นศูนย์เก้าสี่เนาะยายเนาะเกี่ยวเข่า
เออเกี่ยวข่าวสีเป็นศูนย์เก้าสี่
อืม โอ้ ตรงกัน กับอายุคุณยายอีกแล้วนะคะ
อืม ครับ
ศูนย์เก้า
อืม ศูนย์กับยายยายได้เกี่ยวเข่าหลายไหมตอนกำเข่าน่ะ
ก็เกี่ยวข่าวก็เกี่ยวไม่ได้เคยอย่างอื่นเคยเกี่ยวแล้วก็เกี่ยวว่างเกี่ยวว่าง
อืมเกี่ยวว่างเกี่ยวว่างเกี่ยวได้หลายขึ้นไหมยาย
เออ เกี่ยวหลายๆอยู่ ก็วันหนึ่งไปแล้วเขาจ้างเป็นวันจักวันเท่าไรก็ไม่รู้
อ๋อ อืมแสดงว่าเองตีถูกเลยแหละยายเพราะว่าเขาไม่ได้บอกว่าจ้างวันเท่าไหร่
เออ เขาไม่ได้บอกดอก
อืมครับ
เขาให้จ้างไปเกี่ยวข้าวก็ไปเฉยๆไป
ครับทีนี้ก็เหลือแต่อยู่ตะพลเนี่ยที่เองยังไม่รู้
เออ แล้วเองอายุตะพ้นจักเท่าไรมันไม่รู้เลยแกตายไปนานแล้ว
ครับ ครับอัน เอฟ ซี เขาว่าถ้าเกิดว่าฝันเห็นคนที่เสียไปแล้วน่ะให้ถามอายุตอนที่เขาเสีย เอฟ ซี เขาว่างั้น
โอ
แต่ว่ามันก็สิ
้
ครับ
หลายตัวเนาะ
อืม
หลายตัว เดี๋ยว
แต่ว่ายายก็ชอบไอ้ศูนย์เก้าเนี่ยเนาะยายเนาะศูนย์เก้าสี่เนี่ยเนาะ
เออ เออศูนย์เก้าสี่นี่แหละ
ครับ
โอ้มาแต่เท่นี่แหละ
อืมเอาแล้วยายเอาพอยายปล่อยศูนย์เก้าสี่มาปั๊บ
ผม
ตกดึกมายายฝันมาได้เก็บเห็ด
เออมาฝันไหนเก็บเห็ดเนี่ย
ครับ
อืม
อืม
ที่ออกอะไร
ครับ
แนวทางของคุณยายสายนะครับผมเนาะ มีศูนย์เก้าสี่ ศูนย์หกสี่นะครับผมเป็นความฝันของคุณยายเนาะแล้วก็สองห้าเป็นเลขของอาจารย์นะครับผมและเลขของปู่ธุดงค์นะครับก็เสนอไว้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับผมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผม ก็ให้โชคให้หมานให้ร่ำให้รวยนะครับ ขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้สวัสดีครับ แนวทางของคุณยายสายนะครับผมเนาะ มีศูนย์เก้าสี่ ศูนย์หกสี่นะครับผมเป็นความฝันของคุณยายเนาะแล้วก็สองห้าเป็นเลขของอาจารย์นะครับผมและเลขของปู่ธุดงค์นะครับก็เสนอไว้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับผมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผม ก็ให้โชคให้หมานให้ร่ำให้รวยนะครับ ขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้สวัสดีครับ